ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดศาลาแก้วนะครับอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวก็พาชม เรือพนมพระนะครับ หรือว่าเรือพระที่วัดศาลาแก้วให้ดูนะครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นครับ วันนี้อากาศดีครับฝนไม่ตก โอเคครับเดี๋ยวพาชมเรือพระนะครับ วัดศาลาแก้วอำเภอหัวไทร นี่ครับบรรยากาศที่วัดศาลาแก้วนะครับ เรือพระ นี่วันนี้ก็มีฉลองแล้วก็บวงสรวงสมโภชเรือพระนะครับ ก็สวยงามครับเรือพระวัดศาลาแก้ว นี่ครับ สวยงามมากครับ เรือพนมพระนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ใช้เวลา ทำเรือพระกันหลายเดือนนะครับนี่ครับก็ช่อง YouTube สันติปากพนังก็มีโอกาสมาเที่ยวชมเรือพระแล้วก็ถ่ายทำให้ดูนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับ นี่ครับ นี่ครับสวยงามครับ อันนี้วัดศาลาแก้วแล้วก็วัดศาลาแก้วออกนะครับนี่ครับลำนี้เป็นวัดศาลาแก้วออก ส่วนลำนี้เป็นวัดศาลาแก้วครับ เรือพนมพระ นี่ครับสวยงามครับ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
นี่ครับอันนี้ก็เป็นวัดศาลาแก้วออกนะครับ โอเคครับก็ถ่ายบรรยากาศเรือพระที่วัดศาลาแก้วอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ดูแค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ